แค่มีบทเพลงของฉัน ทุกคนทั้งโลกก็จะเกเรทั้งหมด ฉันจะสร้างยุคสมัยใหม่ ที่มีแต่คนเกเรให้ได้เลย 24 ชั่วโมงใน Blox Fruits วันนี้ เราจะมาตามล่ากีตาร์ปีศาจที่มีวิญญาณสิงสถิตอยู่ แต่ถือว่าเป็นอาวุธชิ้นแรกที่เป็นระดับ mythic ในเกม Blox Fruits จะทำยากแค่ไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ขอ 666 ไลค์เหมือนเดิมเลขซาตานสุดเฟี้ยว และยังขอบคุณ 1 ล้าน subscriber เหมือนเดิมเลย รอติดตามกิจกรรมแจก Robux ได้เร็วๆนี้ พร้อมที่จะรับฟังบทเพลงของฉันแล้วหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย ฉันจะเป็นราชาเกเรให้ได้เลย
ความมั่งคั่งชื่อเสียงและอำนาจ ถึงเวลาที่เทพชูตัวอกเดินเรืออีกครั้งคำคำหนึ่งที่เขาอยากพูดไปก่อนตายทำให้คนมุ่งหน้าสู่ท้องทะเล กด sub ช่องผมเจ้แล้วคุณจะใจเกเรกดเลยสิผมนั่นก็อยู่ตรงนั้นเองโง่
พัดลมไม่ได้สร้างแค่วันเดียว แต่ชาเขียวก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพัดลม
あれだけの夢をかき集め、探し物を探しに行くのさ。 One Piece。
ตูมร้านระเบิดและที่ลาวาบักร้านรับเติม Robux สุดเฟี้ยว rate โคตรสูงของโคตรดี ไม่โกงแน่นอน 1,000%แถมยังรับกด game pass อีกเป็น100 map เช่น Blox Fruits คิงสังกะสี ออสตุย ยังไม่จบนะไอ้น้อง ยังมี ID ไก่ตันขายอีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะเป็นเทพเจ้าเร็วๆ ไม่ซื้อวันนี้เลยจะซื้อวันไหนไปซื้อได้แล้วที่ลาวาบักลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีพวกใจเกเรที่ชอบล่าท้าผีทุกท่าน วันนี้เกเรซินมาล่าท้าผีในเรือผีสิง ไหนมาดูดิมีหรือเปล่า <laughs> ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเกเรซินถึงกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าต้องมาฟาร์มนี่เลยครับผมบอสตัวนี้เลยฮะบอสที่เราเคยหาดาบความมืดกับมันนั่นไงจำได้หรือเปล่า เพราะตัวนี้เนี่ยมันจะ drop item ที่ชื่อว่า Extopad ที่เอาไว้ทำปืนกีตาร์ผีสิงนั่นเอง จริงๆเราสามารถฟาร์มกับมอนปกติได้นะ แต่เกมมัน bug GM ไม่แก้สักที มันก็เลยไม่ drop กูก็ตีตั้งนานทำไมไม่ drop และที่สำคัญฮะ กูใช้ skill โอเด้งทีนึง กูมุดมาอยู่ในน้ำที่ไหนวะเนี่ย แล้วกูก็ตายลง <laughs> เกมดีจริงๆเลยครับ very good skill สุดยอดครับผมแทงทีเดียว เรือเป็นรูเลยฮะโอ้ยหล่นไปในน้ำเลยกู และที่สำคัญครับผม บอสมันก็หายไปต่อหน้าต่อตากูเลย เพราะว่าเวลามันหมดพอดีฮะ บอสบอกว่าหมดเวลาแล้ว <laughs> ขอกลับบ้านเลยนะน้องทำไงได้เลยไหนกูลองฟาร์มกับมอนปกติดิมันไม่ได้ GM เมื่อไหร่จะแก้สักที คนที่เขาอยากได้กีตาร์เนี่ยเขาร้องไห้เลยนะต้องมาหาบอสอย่างเงี้ยและบอสตัวนี้แม่งก็เกิดนานชิบหายแม่ง2 คืน 3 คืนกว่าจะเกิดสักทีหนึ่งนั่นแหละฮะกูก็ต้องย้ายเซิร์ฟหาเรื่อยๆครับผมหาเป็นล้านเซิร์ฟแล้วและกูก็เจอพอดีเลยครับเหมือนจะมีคนตีอยู่ด้วยขอเข้าไปแจมหน่อยละกันนะพี่นะเอ้ยแต่ไม่มีใครตีนี่หว่าเอ้าแล้วบอสมันเป็นอะไรวะเนี่ยเดินติดกำแพงเลยพี่ขอช่วงเลยละกันระดับโอเด้งดีละอู้อาจารย์เรือปั๊บเนี่ยขอแล้วไถเลยไถเลยไถนา มาอย่าหายนะพี่นะขออย่างเดียวคืออย่าหายตอนนี้มันใกล้เช้าเลยด้วยกูต้องรีบนะท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วนี่ใครนี่ไงไอ้คนก็มาตีช่วยกูหน่อยน้องเราต้องช่วยกันนะตอนนี้ ชุลาปาเปียชุลาปาเปียใกล้ตายแล้วเอาเลยน้องเอาเลยฟันเลยเดี๋ยวค่อยเราค่อยมาฆ่ากันต่อ <laughs> พอเราฆ่ามันตาย <laughs> นี่ไงได้มาแล้วครับผมเอ็กซ์โตเพสมาตาฟักเกอร์ ได้มา10 อันฮะถ้าเราตีบอสเฮ้ยนี่ครับผม item น้ำสีเขียวในตำนานโอ้โหต้องหายได้250โอ้ยย้ายเซิร์ฟนี้อาหาเจอแล้วไม่มีใครตีด้วยเสร็จกูแล้วทีนี้ไปไถนากันดีกว่าท่านผู้ชมเฮ้ยมา let's go ไถนาออนไลน์ปั๊บปั๊บปั๊บเอ้ยกูต้องหาเพิ่มอีกกี่ตัววะเนี่ยกูมี150แต่มันต้องการ250งั้นต้องหาเพิ่มอีก10ตัวอีกแล้วโอ้โหแล้วมันก็ไม่ได้เกิดทุกเซิร์ฟด้วยดิเฮ้ยหายากมากนะครับผมใช้เวลาหาประมาณ 2-3 ชั่วโมงกว่าจะได้ครบเด้อกูบอกเลยน้ำตาจะไหลขอร้องไห้ได้ไหมครับพี่น้องขอร้องเพลงก่อนละไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครอยู่โคตรแก่เลย <laughs> แต่ระหว่างที่กูตีอยู่ๆมันก็หายไปต่อหน้าต่อตาเพราะว่าตอนนี้ด้านนอกมันเช้าพอดีฮะไอตัวนี้มันอยู่ตอนเช้าไม่ได้ครับผมมันแพ้แดด <laughs> อ้าวกูตีฟรีออนไลน์ผมไม่รู้ว่าตอนที่คลิปนี้ลงเนี่ยเขาจะแก้ให้มอนธรรมดามัน drop Ectoplasm ได้แล้วหรือยังนะครับมึงไม่ต้องทำตามกูเด้อบอกเลยว่าเสียเวลาชิบหายถ้ามึงตีมอนปกตินะแม่ง <laughs> ใช้เวลาแค่ประมาณแบบไม่ถึง10 นาทีแม่งก็ได้แบบ500 600แล้วได้โคตรเยอะเลยเนี่ยกูได้แล้วครับผมได้หนึ่งตัวลำบากจริงเพื่อยุคสมัยใหม่และกีตาร์อันใหม่ของกูกูต้องฆ่าไอ้เปรตนี้ให้ตายได้ยาวโอ้ยหากันไปครับผมยาวๆย้ายเธอกันไปรัวๆแต่ดีเรามีดาบโอเด้งไงมันแรงมากโอเคได้แล้ว <laughs> ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นมาโอเคใกล้จะถึงตัวสุดท้ายกันแล้วท่านผู้ชมฟาร์มกันไปยาวๆโอเคตายมาเราได้มีเท่าไหร่แล้วเนี่ยน่าจะมีเยอะเลยครับผม <laughs> และนี่ก็คือตัวสุดท้ายที่ผมตีนั่นเองโอ้หลังจากที่ผ่านไป 2-3 ชั่วโมงนะฮะแล้วก็มีคนจะมาตีด้วยแต่ว่ามาไม่ทันนะ <laughs> ขอโทษนะน้องพี่มันเร็วอยู่แล้วเร็วแรงทะลุนรกและตอนนี้เราก็มีนะครับน้ำสีเขียวอันนี้ครบ250แล้วย่า และระหว่างนั้นผลปีศาจก็ดันมาเกิดในนี้เฉยเลยครับเกิดที่ไหนไม่เกิดมึงมาเกิดในบ้านผีสิงมึงเลือกที่เกิดได้ดีมากเลยไอ้น้อง <laughs> และกูก็ต้องตามหามึงเนี่ยกูหาไม่เจอเพราะที่นี่แม่งไม่มีใครติดไฟเลย <laughs> ไม่มีใครแบบใช้ไฟเลยหรือไงฮะมึงไม่จ่ายค่าไฟกันเลยหรือไงว่าไอ้บ้านผีสิงเราอันเนี้ยหาต่อไปก็ผมตะกงตะเกียงก็ไม่มีไม่เหมือน GPO ที่มันมีตะเกียงให้กูสักหน่อย <laughs> ไม่มีเลยฮะมีแต่แสงสว่างจากตัวกูเท่านั้นน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละเอ้ยนั่นหรือเปล่าเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยผลอะไรเฮ้ยขาวๆเฮ้ยอย่าบอกนะว่านั่นเฮ้ยโมจิวะเฮ้ยโอ้ยดวงดีเกมมิ่งอะไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้คนนี้มันดวงดีจริงๆโอเคเก็บใส่กระเป๋าเลยครับเอาไว้แจกในอนาคต <laughs> น้ำสีเขียวครบแล้วอีกอย่างที่ต้องการนั่นก็คือใช่แล้วครับผม fragment ที่ drop จากหนวดดำนั่นเองฮะแปลว่าต้องมีใครสักคนต้องเสกหนวดดำแต่ว่าตอนนี้คนในกิลเราเหมือนจะเจอหำเจ้าทะเลที่เอาไว้เสกหนวดดำเลยครับผมไปครับผมเราไปจัดการหนวดดำกันดีกว่า แต่ระหว่างที่เกเรซินขี่เรืออยู่ดีก็เจอเพื่อนเก่าของไอ้จอนที่โผล่มาต่อหน้าต่อตากูเลยครับผมนี่เลยกิ้งกือทอดนั่นเองเลย มึงเนี่ยมาหากูทำไมกูขอจัดการหน่อยละกันนะโดยดาบโอได้กันนี่วลาปาเปียเพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวเกเรซินก็จัดการมันได้ฮะเพราะว่ามีคนอื่นมาช่วยกูนั่นเองครับผมกูคนเดียวเอาไม่ลงแน่ๆฮะ <laughs> ตายทันทีเลยเฮ้ยกระจอกนี่หว่าไอ้กิงกือเนี่ยไปตีอยู่ๆก็เรือเกิดเฉยเลยฮะอยู่ก็มีเรือมาถล่มกูอู้ยิงกูทีเดียวขี้แตกเลยตายเลยกูไม่เคยเจอเรืออย่างนี้ กลับมาที่เสกหนวดดำครับผมตอนนี้เราพร้อมกันแล้วฮะคนพร้อมใจพร้อมเราทำได้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะจัดการนั่นเองมาแล้วครับผมมาแล้วหนวดดำออนไลน์หัวเลยแล้วกันจุลาปาเปียจุลาปาเปีย ครั้งนี้แม่งลุมตะลุมบอลกันเยอะมากฮะมองไม่เห็นกันเลยไหนว่าหนวดดำไหนคนไหนกูด้วยฮะดำดำเมี่ยมเมี่ยมนี่คืออะไรวะ นี่แมวอะไรแมวยักษ์อยู่ก็เจอแมวยักษ์เฉยเลยแมวยักษ์ไล่ต่อยหนวดดำกูเพิ่งเห็นก็วันนี้แหละ ไอ้ไข่ดาวและเพียงชั่วพริบตาเดียวครับผมหนวดดำก็ตายโหงโก้งโค้งล้างขี้กันเลยทีเดียวนะฮะแล้วเราก็ได้มาแล้วครับผม fragment ในตำนานที่เอาไว้ทำกีตาร์นั่นเองนะครับเย้ สุดยอดไปเลยไหนขอดูหน้าตามึงหน่อยดินั่นนี่สินะ fragment ในตำนาน Dark Fragment motherfucker โอเคไปได้เวลาทำกีตาร์กันแล้วท่านผู้ชมเกเรซินมุ่งหน้ามาที่เกาะนี่เลยครับผมมันคือเกาะผีสิงนั่นเองแต่เขาบอกว่าการที่เราจะทำกีตาร์ได้นั้นเราต้องรอ full moon ก่อนและที่สำคัญต้องรอกลางคืนของ full moon ด้วยและวิธีการทำคือเราต้องมาที่หลุมศพตรงนี้นะฮะนั่นน่ะมันจะมีให้เราคุยอยู่นะครับเราต้องไปสวดมนต์ออนไลน์ตรงนั้นเลยโอเคทุกคนครับตอนนี้ข้อความที่บอกว่าคืนนี้จะมี full moon มันบอกขึ้นมาแล้วฮะแต่ไม่รู้มันทำได้หรือเปล่าตอนเช้าคิดว่าไม่น่าได้ครับผมแต่ลองดูหน่อยละกัน <laughs> อยากลองอยากรู้อยากเห็นเผื่อตอนเช้ามันก็ทำได้เหมือนกันอะไรเงี้ยมาลองสวดมนต์ออนไลน์ดูดิ <laughs> อปฏิโถอปฏิเทเทนาอปฏิยาไม่ได้ฮะมันบอกให้ต้องรอกลางคืนโอเครอกลางคืนก็ได้และตอนนี้ก็ตกดึกแล้วครับท่านผู้ชมเราก็มาสวดมนต์ออนไลน์กันครับและตอนนี้ก็ได้แล้วครับผมเขาบอกอยากจะเล่นเกมกับกูไหมจัดไปดีครับอยู่ๆหน้าจอผมก็เป็นสีดำเฉยเลยครับเมื่อกี้เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ภารกิจแรกของเราคือการไปจัดการซอมบี้นะครับที่อยู่ฝั่งซ้ายมือโดยภารกิจของมันคือการที่เราเนี่ยต้องฆ่าซอมบี้ทั้งหมดให้ตายในครั้งเดียวนะครับ ต้องจัดการทีเดียวให้ตายเฮ้ยตรงนั้นจะเป็นบ่อเลือดด้วยท่านผู้ชมเฮ้ยบ่อเลือดโดยมันมีเงื่อนไขว่าเราเนี่ยต้องจัดการซอมบี้ให้ตายในบ่อเลือดเท่านั้นด้วยฮะและต้องตายพร้อมกันทุกตัวด้วยครับโอ้โหภารกิจมึงก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย ตายไม่พอต้องตายในบ่อเลือดและมันต่อยกูแรงมากด้วยมันเสือกวาร์ปได้ด้วยเอ้ยเกินไปหรือเปล่า โอเคขอลากมอนด้วยคาบูชะลากหัวคมๆไปก่อนหนึ่งทีมารวมตัวกันหน่อยพวกมึงเร็วๆพอรวมตัวกันได้แล้วผมก็ไล่ฮะนี่ให้มันรวมกันก่อนเร็วๆเฮ้ยมันยากเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยรวมหน่อยพวกมึงเฮ้ยบางตัวแม่งก็ยืนนิ่งเลยมึงไม่เห็นกูหรือไงวะโอเคครับผมแล้วเลือดมันน้อยมากเลยการที่กูจะฆ่ามันทีเดียวตายน่าจะเป็นไปได้ยากเลยฮะรอบแรกกูว่าไม่น่าจะได้ครับผมดูทรงแล้วมาใช้ Thunder Dragon ครับผมสรุปแล้วไม่ตายฮะเหลืออยู่ตัวเดียวที่ไม่ตาย ไม่ใช่ตัวเดียวด้วยหลายตัวโอเคเอาใหม่รอบที่2ครับผมตอนนี้เหมือนมันจะกระจุกอยู่ในที่เดียวฮะเป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆผมน่าจะผ่านแล้วครับท่านผู้ชมเอาหน่อยละกันระเบิด Thunder Dragon แต่เหมือนมันไม่เสร็จภารกิจมันไม่เสร็จทำไมวะอ้าวนั่นไงมันเหลือตรงนั้นตัวหนึ่งอ้าวเฮ้ยไอ้หนุ่มที่ยืนอยู่ข้างๆก็ไม่บอกกูเลยว่ามันเหลืออีกตัวหนึ่งอ้าวไอ้เวรกูต้องทำใหม่อีกแล้ว <laughs> โอเคครั้งนี้แหละกู make sure แล้วว่ากูลากครบทุกตัวฮะ ครั้งนี้น่าจะผ่านแน่นอน 100% ครับผมต่อยไปก่อนสักที2ที3ทีแล้วก็ ระเบิด Thunder Dragon โอเคผ่านแล้วผีบอกว่าเยี่ยมมากเลย very good และตอนนี้เลือดสีแดงก็หายไปแล้วเย้ ระหว่างทำภารกิจผลปีศาจก็เสือกเกิดเฉยเลยฮะมาทำภารกิจที่2กันครับผมภารกิจนี้คือการดูหลุมศพนั่นเองนะท่านผู้ชมมันจะมีป้ายให้เรากดนะฮะทั้งตั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวาครับผมให้เราดูว่าหลุมศพอันไหนที่มันเยอะกว่าก็ให้เรากดฝั่งนั้นนะครับเหมือนอันนี้ฝั่งนี้เยอะกว่าแล้วก็กดสีขาวฝั่งนี้ไปเลยกดไปเลยครับพี่โอเคเป็นสีขาวแล้วก็มานับอันต่อไปครับผมอัน1 2 3 4 5อัน1 2 3 4 5 6โอเคฝั่งนี้น่าจะเยอะกว่าครับผมแล้วก็กดไปเลยแต่เหมือนกูกดไม่เคยโดนเลยโอเคมานับอันนี้กันต่อฮะฝั่งนี้มี6ฝั่งนี้มี5โอเคฝั่งนี้เยอะกว่า <laughs> โอ้แล้วทำไมกูต้องมานับหลุมศพตอนกลางคืนในวันที่มีเกิด full moon ด้วยวะเนี่ย <laughs> โคตรน่ากลัวเลยเวน <laughs> โอเคฝั่งนี้มี5ครับพี่ส่วนฝั่งนี้มี4ฝั่งนู้นเยอะกว่าครับพี่โอเคกดฝั่งนู้นเลยครับผมโอเคโอ้ฝั่งนี้เยอะเลยครับพี่โอ้หลายศพหลายลายเลยไม่รู้โดนอะไรกันมาเดี๋ยวแต่ละคน <laughs> แม่งโคตรน่ากลัวโอเคกดไปโอเคอันสุดท้ายเลยครับพี่นับก่อน1 2 3 4 5 1 2 3 4 5โอเคฝั่งนี้น่าจะเยอะกว่านะโอเคกดครับผม เสร็จแล้วเยี่ยมผีบอกเยี่ยมอีกแล้วครับผม very good ต่อไปเราเข้ามาในปราสาทเพื่อไปเจอกับผีตัวเป็นๆมึงดูประตูเปิดปิดเปิดปิดออนไลน์นี่ไงโอ้โหกูเจอผีตัวเป็นๆแล้วท่านผู้ชมเฮ้ยคุยกับผีหน่อยดิฮัลโหลสบายดีไหมน้องบ่าว <laughs> อ้าวดูผีกระพริบตาหายไปเลยครับอุ้ยครั้งแรกเลยที่เกเรซินแม่งเจอผี <laughs> กูละเพียจริงๆภารกิจต่อไปคือให้เรามาหลังปราสาทนะท่านผู้ชมนะแล้วก็มาดูปริศนาครับผม puzzle ตรงนี้ฮะนี่เลยครับผมมาดูถ้วยนะครับว่าถ้วยเนี่ยมันหันไปทางไหนหันขึ้นหันลงหรือเปล่าให้เราถ่ายรูปเก็บไว้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ จะได้เอาไปปลดล็อกปริศนานั่นเองหลังจากนั้นให้ลงมาที่ใต้ดินของปราสาทนะครับเพื่อมาปลดล็อก puzzle ตรงนี้เลยฮะเนี่ยนี่พอถึงตรงนี้ให้เราเปิดรูปขึ้นมานะครับแล้วก็ดูว่าถ้วยเนี่ยมันหันไปทางไหนนั่นเองกูก็ไม่รอช้าที่จะเปิดรูปขึ้นมาครับผมเหมือนอันแรกเนี่ยมันจะหันไปหันลงไงมันก็เรียกหันลงไงแล้วก็อันนี้ก็หันลงอันนี้ก็หันลงหันลงหมดเลยนี่หว่าเฮ้ยพี่มันหันลงหมดเลยน้องกดเลยโอเคหันลงส่วนอันนี้ก็หันลงฮะ ไหนกดดิกดเอ้ยมึงดูภาพนานจังวะพี่นี่เสร็จแล้วครับผมโอ้โห สำหรับ puzzle นี้ผีก็บอกว่าเยี่ยมเช่นเคยต่อไปครับผมให้เรามากดที่ตรงนี้ฮะที่แผ่นด้านล่างนี้นะครับให้เราดูตามเสาว่ามันมีสีอะไรบ้างเหมือนเสาอันแรกของผมเหมือนจะไม่มีนะและกระเบื้องอันที่สองของเราก็มีสีน้ำเงินหรือสีดำไม่น่าจะต้องกดอะไรส่วนอันนี้มีสีแดงครับผมเราก็กดสีแดงเลยนี่ไงด้านบนมีสีแดงอันต่อไปตรงนี้มีสีน้ำเงินโอเคกดสีน้ำเงินเลยส่วนอันนี้ของเราเหมือนมีสีดำก็ไม่ต้องกดนะมีสีดำส่วนอันต่อไปก็ มีสีเขียวนะสีเขียวเราก็กดสีเขียวเลยด้านบนปาบเข้าไปปาบโอเคเฮ้ยง่ายนิดเดียว puzzle กระจอกนะพี่ตรงนี้สีดำก็ไม่ต้องกดอะไรเลยนะตรงนี้สีแดงเรากดสีแดงเลยแค่นั้นเองต่อไปอันนี้โอเคอันนี้ไม่มีโอเคอันนี้สีน้ำเงินนะเรากดโอเคเรียบร้อยฮะเสร็จสิ้นไปแล้วว้าวแล้วเราก็ไปซื้อกีตาร์ได้แล้วครับผมกับตัวตรงนี้เลยฮะ มาดูนี่มันจะหลอกขายกูเท่าไหร่โอ้ 5,000 fragment ครับผม500 bone ใช่ผม bone เนี่ยกูมีอยู่แล้ว250ไอตัวผ่านแล้วก็1 fragment ฮะโอเคแล้วก็ซื้อได้เลย ส่วนใครไม่มี bone นะครับหรือว่ากระดูกก็ฟาร์มที่เกาะนี่ได้เลยนะนี่ได้มาแล้วครับผมโอ้กีตาร์ระดับ mythic มาดูบทเพลงของฉันนี่แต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 ่กูคืออาจารย์แดงแต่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 และเวลาก็ล่วงเลยมากว่า8 ล้านปีตอนนี้เนี่ยผมสามารถควบคุมกีตาร์นี้แบบ 100% เพราะกูฟาร์มมาจนตรง600มาและกูเล่นสายปืนแล้วด้วยท่านผู้ชมนี่ดีกีตาร์ออนไลน์เป็นไงล่ะไอ้หนุ่มดูเนี่ยกูมีกีตาร์อาจารย์แดงเว้ย <laughs> กีตาร์ผีสิงโอ้ไม่สนใจกูเลย <laughs> มึงสนใจกูหน่อยก็ได้นะพี่ผมอาจารย์ซินกีตาร์เจ้าเก่าแต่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 จะมาเข้าสับปะรดเจ้าอะไรกูร้องอะไรกูบ้าแล้วและนี่คือ skill kick ของมันฮะมันจะสร้างโน้ตเพลงขึ้นมาครับผมโจมตีคู่ต่อสู้ได้นั่นเองฮะโอ้ยแค่ skill kick แม่งกระเท่แล้วหลายคนบอกว่านี่น่าจะเป็นอาวุธที่เท่ที่สุดครับผมดูมันยิงได้มันยิงพลังออกมาได้ป้ามนี่ฮะ <laughs> แค่มีบทเพลงของฉันพวกมึงก็จะตายโหงกันหมด <laughs> และตอนนี้กูก็เจอกับไอ้บุรุษเสื้อส้มกำลังว่ายน้ำข้ามทะเลครับผมมึงคิดว่ามึงเป็นซิลเวอร์เลลี่หรือยังไงวะเนี่ยมึงจะว่ายไปเกาะไหนวะเพื่อนเว้ยโอ้โหมึงขยันขนาดนั้นเลยเนาะสงสารจริงไปสุ่มผลปีศาจให้เขาดีกว่าท่านผู้ชมไอ้แก่เทากูขอผลปีศาจหน่อยกูจะเอาไปให้เด็กใหม่กูเห็นก็ว่ายน้ำอยู่โอเคกูได้ผลอะไรเนี่ยโอ้โหโคตรกากเลยพี่เอ้ยก็ยังดีกว่ามันแม่งไม่มีผลแล้ววะมันว่ายมาถึงหรือยังวะเนี่ยกูถามจริงแต่ก่อนหน้านั้น <laughs> ไปทำอย่างอื่นก่อนดีกว่าระหว่างที่ผมเดินเล่นเหมือนไอ้บ่าวเสื้อส้มมันจะว่ายมาถึงเกาะนี้แล้วฮะโอ้แม่งโคตรขยันเลยกูก็เลยเอาผลของใครไม่รู้ฮะไปให้มันดีกว่านี่ไงมันยืนโดเดอยู่เนี่ยไอ้น้องไอ้น้องเนี่ยเอาผลปีศาจเร็วเอาไปแดกแล้วมันก็ไม่สนใจกูด้วยท่านผู้ชมไม่สนเปรตอะไรเลยฮะวิ่งอย่างเดียวเลย <laughs> มึงเนี่ยทำตัวอย่างกับบอทมึงเป็น NPC ปะเนี่ยอยู่มันก็วิ่งไปวิ่งมาเอ้าไม่สนใจกูเลยแล้วมันก็ไปยืนจูบกับกำแพงนะท่านผู้ชม <laughs> กูว่ามันล้อแล่เปรตนี้ดูทรงแต่สุดท้ายมันก็ยอมกินผลปีศาจที่ผมเอามาให้ฮะถือว่าประสบความสำเร็จในการทำความดีของคลิปนี้เลยครับผมท่านผู้ชม กูกะจะฆ่ามันเล่นสักหน่อย <laughs> เสียดายสงสารมันโอเคเราไปรีวิวไอ้ กีตาร์นี้ต่อเลยดีกว่าขอทดสอบกับ God Enel หน่อยและกันกีตาร์จากนรกอันนี้ฮะมาดู skill Z กันก่อนครับผมเป็นการยิงพลังจากหัวกะโหลกออกไปครับผมว้าวส่วน skill X เนี่ยถ้าเรากดค้างนะครับบอกเลยว่าอลังการจะจัดดูฮะระเบิดภูเขาเผากระท่อมระเบิดสวรรค์กันเลยทีเดียวโอ้โหแล้วมันดูเลือด God Enel หายเกือบหมดนะท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วก็ชาร์จพลังเฮ้ยแล้วก็พร้อมที่จะปล่อยแล้วพร้อมหมุนติ้วๆสองทีแล้วก็ย่า นี่เป็นไงล่ะมึง ลีลาทำไมวะเนี่ยแล้วก็ชาร์จพลังตูมโอ้ยไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้วเราสามารถยิงได้ด้วยตายครับผมกดเอเนลลงนรกไปแล้วโหนี่กูมีเพลงร็อกมาฝากมึงอาจจะมาละเฮ่นี่โดนไปดีหนึ่งทีเป็นไงล่ะแล้วก็อาจจะมาละฮ่า ไปเลยกูจะพามึงลงนรกเสือทีรักนี่ไปแล้วมึงจะเปลี่ยนร่างอะไรก็เรื่องของมึงกูก็ยิงใส่หน้ามันยิง มาดิอาจจะมาละเฮ่ก็ไปนี่มานี่ยิงเป็นอะไรกีตาร์กูยิงได้ตายเลยนะท่านผู้ชมแม่งโคตรแรงเลยเอากีตาร์มายัดรูตูดหน่อยเอ้ยมายัดไอเยติหน่อยดิไหนมาดูดิ ยิงไปเลยทีเดียวพอมั้งอย่างเงี้ยตัวเนี้ยแล้วก็ระเบิดพลังอย่าหา ยิงตาย โคตรไก่เลยวะเฮ้ยและผมก็มาดีดกีตาร์อยู่ที่โลกทาวแต่กูก็มาเจอกับไอ้หนุ่มเสื้อส้มอีกแล้วโอ้โหมึงนี่ไม่ตายยากจริงนะมึงเนี่ยเฮ้ยมาทำอะไรที่เนี่ยน้องเอ้ยนี่ฟังเพลงพี่มาเฮ้ยเป็นไงล่ะเจอมึงทุกที่เลยมึงแม่งเป็นผีหรือเปล่าตามหลอกหลอนกูและระหว่างที่ผมกำลังไปโลกสองเนี่ยนะฮะก็เหมือนมีใครไม่รู้นะครับเอาปืนกากๆมายิงใส่กูมึงเจอกีตาร์กูไอ้น้อง เดี๋ยวมึงจะรู้ว่าความโหดของนรกนั้นเป็นยังไงในเวลาPVP แล้วเจอกีตาร์จากนรกกูหน่อยไอ้ควันแบบนั้นมันทำอะไรได้กูถามจริงฮะพร้อมแล้วหรือยังล่ะพร้อมจะตายแล้วหรือยังระเบิดพลังไปเลย โดนนะมันโดนแล้วแล้วก็เจอหมัดยงชุนเข้าไปปับปับตาย บอกเลยอย่ามาทะลึ่งกับกูกูจะไปโลกสองแต่เหมือนว่าผมจะไปโลกสองไม่ได้ครับผมไม่รู้ว่าโดนคำสาปอะไรแต่ว่าตรงกลางเขาPVP กันอย่างเมามันกูก็เลยเอากีตาร์นี้ไล่หวดคนดูครับผมบอกได้เลยว่ามันสุดยอดมากๆเพราะเอฟเฟกต์อลังการจนมองกูแทบไม่เห็นก็เลยไม่มีใครฆ่ากูได้สักคนเดียวนะท่านผู้ชม แม่งโคตรสุดยอดเลยอะไรวะเนี่ยอีลุงตุงนางไปหมดแล้วกูก็ฆ่าไอ้ปรีนี้ตายอีกรอบได้อีกแล้วฮะด้วยกีตาร์อันนี้บอกได้เลยว่ามันคิวคนได้แบบสบายสบายและนี่ก็เป็นทั้งหมดใน24ชั่วโมงในblox fruit ของเกเรซินกับการทำกีตาร์จากนรกอันนี้ครับผมบอกได้เลยว่าสุดยอดมากๆและก็เป็นหนึ่งอาวุธที่เป็น mythic เล่มแรกนะครับหรืออันแรกของสายปืนเลยทีเดียวนะแนะนำให้เก็บกันทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆถ้ามี Robux เหลือๆก็อย่าลืมไปซื้อเสื้อโมคุมะกันด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าเจอกันบ๊ายบาย
อยากจะพุ่งทะยานเข้าไป ข้างในใจเธอฉันได้รู้และได้รู้ได้สัมผัสความรักที่ฉันไม่ล องได้จับมือเธออยากให้รู้ไหมว่าวันไหนอยากเคียงข้างเธอ ให้เธอได้ลองเปิดใจให้ฉันได้เข้าไป